ก็ไม่เปิด เราก็อาจจะจำเขาได้บ้างไม่ได้บ้าง คนแรกเราเรียกเขาว่าป้าอัญชัน ป้าอัญชันโดนจับโดยคสชนะครับ เมื่อปีห้าแปด ตอนที่เขากวาดล้างวิทยุใต้ดิน บรรพต ป้าอัญชันไม่รู้จักเลยว่าใครคือบรรพต ไม่รู้ว่าบรรพตตัวจริงเป็นยังไง แต่ว่าเป็นแฟนคลับ ก็จึงทำหน้าที่ในการเปิดบัญชีรับบริจาคให้กับ บรรพต และใช้ชื่อบัญชีตัวเองให้คนที่อยากสนับสนุนคลิปของบรรพต ซึ่งลง YouTube ก็มีคนดูหลักหมื่นนะ มีคนดูหลักหมื่นทั้งทั้งทั้งทุกคลิปนะครับ เด็กๆรุ่นใหม่ไม่ทันละ บรรพตเคยฟังไหม ผมก็ไม่ได้ฟัง ผมฟังตอนเขาโดนจับ สวัสดีพี่น้องเสื้อแดงที่อาร์เจนตินา เนเธอร์แลนด์ แอฟริกา เคยฟังไหม ต้องต้องแดงแท้รุ่นโบราณ หมอเวงเนี่ยรู้จักแน่นอน คุณป้าอัญชันเป็นแฟนคลับบรรพต จึงเปิดบัญชีรับบริจาคให้บรรพต ใช้ชื่อบัญชีตัวเอง ในระหว่างที่เขายังหาไม่เจอว่าบรรพตตัวจริงเป็นใคร เขาก็แกะรอยไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปจับป้าอัญชันก่อน ยังไม่รู้ว่าคนพูดเจ้าของเสียงคือใคร ป้าอัญชันถูกตั้งข้อหาว่าเป็นคนอัปโหลดคลิปขึ้นไป ยี่สิบเก้า คลิป คือบรรพตมีประมาณ สี่ร้อย กว่าคลิป แต่เขาเลือกมา ยี่สิบเก้า คลิป ไม่นานหลังจากนั้นก็แกะรอยไปเรื่อยๆ จนเจอตัวบรรพตและเครือข่ายอีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งต่างคนต่างไม่เคยรู้จักบรรพตมาก่อนเลย แต่ว่าต่างคนต่างกดแชร์ ทุกคน สิบสอง คนถูกจับมาในคดีเดียวกัน ผมเป็นทนายด้วยคดีนั้น ทุกคนถูกตั้งข้อหาจากคลิปเดียว หนึ่งคลิป ที่ข้อความรุนแรงที่สุด คุณบรรพต จริงๆเขาไม่ได้ชื่อบรรพตนะ บรรพตนี่ชื่อเล่น ชื่อที่เขาตั้งตัวเอง คุณบรรพตถูกตั้งข้อหาหนึ่งคลิป รับสารภาพ ศาลทหาร ตัดสินจำคุก สิบ ปี หนึ่งการกระทำ สิบ ปี รับสารภาพลดโทษให้เหลือ ห้า ปี ตอนนี้ออกมาแล้ว สิบสอง คนออกมาหมดแล้ว คุณอัญชันโดนจับก่อน เพราะว่าเป็นแฟนคลับตัวยงจึงโดนไปก่อน ยี่สิบเก้ากรรม สู้อยู่นาน คือเขารู้ว่าเขารับ เขาก็ ห้าคูณยี่สิบเก้า จึงสู้อยู่นาน จนคดีศาลทหารได้โอนไปศาลพลเรือน หายใจออกขึ้นหน่อย ไม่งั้นก็คือ ห้าคูณยี่สิบเก้า คูณเลขไม่เป็นแล้ว ห้าคูณยี่สิบเก้า เป็นร้อยอ่ะ เก้า ห้า สี่สิบห้า ยี่สิบ คูณห้า เป็นร้อย เก้า ห้า ร้อยสี่สิบห้า ปี ถ้าเขารับไปตั้งแต่ปี ห้าแปด คุณอัญชันโดน ร้อยสี่สิบห้า ปี แต่ก็ยื้อมาจนเปลี่ยนเป็นศาลพลเรือนเลยโอนคดีมาศาลพลเรือนแล้วมารับสารภาพที่ศาลพลเรือน ศาลพลเรือนดูแล้วไม่อยากจะลงโทษเลยทำยังไงดี ลงโทษน้อยที่สุด ยี่สิบเก้า กรรม กรรมละสามปีน้อยที่สุดเท่าที่กฎหมายจะกำหนดให้ได้ ก็คือกรรมละสามปีรับสารภาพอีกลดให้อีกครึ่งหนึ่งเหลือ เหลือหนึ่งปีครึ่งนะครับคุณอัญชันก็เลยติดคุกทั้งหมดสี่สิบต้องติดคุกทั้งหมดสี่สิบสามปีตามคำพิพากษาของศาลคุณอัญชันรับสารภาพ เรียบร้อยจบคดีสิ้นสุด อตอนเขาเข้าเรือนจำไปอายุหกสิบกว่าตอนนี้ก็อยู่ในเรือนจำประมาณห้าปี ก็หกสิบปลายๆก็เหลือต้องจำคุกอีกสามสิบกว่าปี มันไม่มีทางจะเอาคุณอัญชันออกมาได้เลย โดยกระบวนการยุติธรรมที่มีอยู่ โดยกฎหมายที่มีอยู่ มีสองวิธีหนึ่งคือยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองเขาออกเลย ศาลรัฐธรรมนูญก็บอกไม่ได้ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองก็ล้มล้างการปกครอง
รอก่อน
เอ่อแก้ไขหนึ่งหนึ่งสองไม่ได้ก็ล้มล้างการปกครอง
บ่อนทำลาย
มันไม่มีทางอะไรที่จะเอาคุณอัญชันออกมาได้นอกจากนิรโทษกรรม โอเค เรื่องที่สอง เขาชื่อคุณเขาเขาชื่ออะไรไม่บอกนะแต่ว่าเราเขาไม่อยากเปิดเผยตัวเองแต่เราจะเรียกเขาว่ากัลยา กัลยาเป็นคน นนทบุรี ก็เลยต้องพูดเพราะมาที่นี่กัลยาเป็นคนนนทบุรี เป็นคนไปชุมนุม เป็นสามกีบ ถ่ายภาพการชุมนุมลง เฟซบุ๊ก เป็นประจำ แล้วก็ไปด่ากับไอ้พวกนั้น อยู่เป็นประจำ แล้วก็มีไอ้พวกนั้นหนึ่งคนบ้านมันอยู่สุไหงโกลก มันก็เลยไปแจ้งความที่สุไหงโกลกหนึ่งหนึ่งสอง กัลยาต้องบินจากนนทบุรีไปต่อสู้คดีที่สุไหงโกลก นราธิวาสมี เที่ยวบินวันละหนึ่งเที่ยวบินแปลว่าไปหนึ่งครั้งต้องค้างสองคืนเพื่อจะเสร็จคดีหนึ่งวันเพื่อจะทำคดีหนึ่งวัน แล้วก็บินกลับมาในวันที่สามเดินทางหนึ่งวันทำงานหนึ่งวันแล้วก็บินกลับมาอีกหนึ่งวันนะครับ
ช่วยเม้นช่วยเม้น
ศาลตัดสินจำคุกหกปี จำคุกที่ เรือนจำนราธิวาส ไม่ให้ประกันตัว เข้าเรือนจำตั้งแต่เดือนตุลาคมตอนนี้เดือนที่สี่เดือนที่ห้า ครอบครัวเขาไปเยี่ยมไม่ไหวครอบครัวเขาอยู่นี่ ค่าเดินทางครั้งหนึ่งเป็นหมื่นนะครับรวมค่าโรงแรมด้วยครอบครัวเขาไปเยี่ยมไม่ได้เขาเข้าคุกแล้วไปเยี่ยมยังไม่ได้นะครับ เอ่อ เขาเยี่ยมทางไลน์เข้าคุกไปประมาณสี่เดือนได้เยี่ยมทางไลน์สองรอบ ต่อคิวคิวมันยาว ศาลตัดสินแล้วหกปี ศาลอุทธรณ์ตัดสินหกปี ยื่นฎีกาอยู่ ผมมองไม่ออกเลยว่าศาลฎีกาจะกล้าหักศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ยังไง แปลว่าคนคนหนึ่งต้องอยู่ในเรือนจำหกปีนราธิวาสด้วยจากการ ไปทะเลาะกับสลิมแล้วก็โดน เขาแคปไปแจ้งความที่ทางไกลที่นราธิวาส มันไม่มีทางอะไรจะเอาคุณกัลยาออกมาจากเรือนจำได้ นอกจากต้องนิรโทษกรรมเท่านั้น จะให้สู้คดียังไงก็สู้แล้วมันแพ้ ก็ไปนะตอนสู้คดีก็ไป เอ่อเขาเครียดมากตอนนั้นเพราะว่าเขาเพิ่งสอบบรรจุเข้ารับราชการได้ แล้วหลังจากขาดงานไปหลายเดือนที่ทำงานก็ได้แจ้งให้เขาลาออกดีกว่า ดีกว่าถูกไล่ออกนะครับ เอ่อก็ ไม่รู้จะเอาเขาออกมายังไงถ้าไม่เสนอนิรโทษกรรม คนที่สาม เขาชื่ออะไรก็ไม่รู้อีกแต่ก็รู้แหละแต่ไม่บอกเอ่อเพราะเขาไม่อยากให้บอกแต่เขาอยากให้เราเรียกเขาว่าคุณวุฒิ คุณวุฒิเป็นช่าง อายุห้าสิบกว่าแล้ว ถูกจับจากการโพสต์ เฟซบุ๊ก สิบสอง ข้อความ ผมอ่าน สิบสอง ข้อความแล้ว ผมคิดว่า จำนวนหนึ่งอ่ะ ไม่ได้ใกล้เคียงที่จะเป็นความผิดเลย แต่จำนวนหนึ่งอ่ะ ไม่ได้ใกล้เคียงที่จะต่อสู้ได้เลยคือไม่รู้จะสู้ยังไงนะฮะ คุณวุฒิขึ้นศาล ศาล มีนบุรีศาลท่านก็เมตตาท่านบอกว่าท่านเข้าใจคดีแบบนี้เป็นการแสดงออกเป็นเรื่องทางการเมือง ท่านเข้าใจว่าหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย เคยถูกสั่งให้ไม่บังคับใช้ก็ได้ ท่านไม่อยากจะลงโทษอะไร เป็นในในว่าไม่ต้องสู้หรอกรับสารภาพซะเดี๋ยวได้รอลงอาญา คุณวุฒิซึ่งตั้งใจจะปฏิเสธมาตลอดหลายเดือนเขาขึ้นศาลปุ๊บเขาถูกจับคุกเลยนะเขาไม่ได้ประกันตัวตั้งแต่มีนาคมปีที่แล้วตอนนี้เกือบปีแล้ว แต่เขาตั้งใจจะต่อสู้คดีมาตลอดเขารอวันที่เขาจะได้ต่อสู้คดีในเดือนพฤศจิกายนปีหกหกเขารอวันนั้นมาตั้งนานมาถึงปุ๊บขึ้นศาลศาลบอกว่า ศาลไม่อยากเอาอะไรศาลแสดงความเห็นอกเห็นใจทำนองว่าไม่ได้พูดออกมาแต่ทำนองว่ารับสารภาพเถอะเดี๋ยวรอลงอาญาให้
พี่นินจาเขาไปไหน พี่นินจา อ๋อเหรอเขาไม่ได้ไปอันนี้เหรอ
คนที่มันเตรียมจะต่อสู้คดีมาเกือบปีอยู่ในเรือนจำ จิตใจมัน มันหวั่นไหวนะมันรอวันนี้เพื่อจะได้บอกว่ากูไม่ได้ผิดอ่ะ แต่แต่ถ้าสู้อ่ะ มันก็ยากที่มันจะออก มันยากที่เขาจะบอกว่าไม่ผิด ก็โอเคถ้ารับแล้วมันได้รอก็ออกก็ได้วะ ผมไม่ได้อยู่ในวันนั้นแต่ผมรู้ว่าคุณวุฒิตัดสินใจรับสารภาพนะครับ ผ่านมาสองเดือน เมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะครับ คุณวุฒิก็ไปศาลเพื่อจะไปฟังคำพิพากษา ภรรยาไปด้วยญาติพี่น้องไปด้วยเก็บกระเป๋ามาเรียบร้อยตั้งใจว่าวันนั้นเขาได้รอลงอาญาเขาจะกลับบ้านเย็นนั่นแหละ ศาลคนเดิมขึ้นบัลลังก์ขึ้นมา พิจารณาคดีอื่นไปก่อนเลยให้คนอื่นออกไปนอกห้องหมดเลยนัดเก้าโมงสิบเอ็ดโมงเพิ่งเริ่มสิบเอ็ดโมงเสร็จๆแล้วเพิ่งเริ่ม ศาลบอกว่าทนายทนาย มาคุยหน่อย แค่นี้ก็รู้แล้ว ถ้าจะรอสั่งได้แล้วทนายทนายมาคุยหน่อย ผมนั่งอยู่หลังห้องผมไม่ใช่ทนายนะคดีนี้ผมนั่งฟังผมไม่ได้ยินผมได้ยินอยู่คำเดียวว่า มันไม่ได้ คุยแล้วมันไม่ได้ ทนายเดินกลับมาบอกว่าศาลบอกว่ารอลงอาญาไม่ได้ จะเอายังไงคำถามเอออีกคำที่ได้ยินศาลถามว่าแล้วจะเอายังไง ทนายเดินกลับมาคุยกับวุฒิวุฒิบอกงั้นสู้ ก็เตรียมใจจะสู้มาแล้ว ถ้ารับสารภาพแล้วให้รอลงอาญาไม่ได้ก็สู้ ทนายเดินกลับไปบอกศาลว่าสู้เขียนคำร้องยืดกูไม่รับสารภาพแล้วจะสู้ ทั้งหมดสิบสองกรรมนะฮะ บรรยากาศนิ่งอึนเที่ยงและหิวข้าวไม่กินข้าวเลย ศาลพูดว่า คำให้การที่บอกว่าปฏิเสธวันนี้ ศาลไม่รับ เพราะวันก่อนคุณรับสารภาพไปแล้ว วันก่อนคุณรับสารภาพไปแล้ววันนี้มาปฏิเสธไม่ได้ ไม่มีคำปฏิเสธวันนี้อ้าวแล้วจะให้ทำยังไง รับสารภาพเพื่อให้รอก็รอไม่ได้ จะปฏิเสธ เพื่อจะต่อสู้ก็ต่อสู้ไม่ได้เพราะวันก่อนให้รับไปแล้ว ทนายถามศาลว่าเราจะให้ทำยังไงศาลไม่รู้เหมือนกันตอนนี้ไม่รู้แล้วต่างคนต่างไม่รู้ว่าจะทำยังไง นัดฟังคำพิพากษายี่สิบหกกุมภาพันธ์นี้ ยังไม่ได้สู้เลย รับสารภาพเพื่อจะรอก็รับสารภาพไม่ได้ ปฏิเสธ เพื่อจะสู้ก็สู้ไม่ได้จะสืบพยานก็สืบพยานไม่ได้ สิบสองกรรมของคุณวุฒิถ้าตัดสินกรรมละสามปี ก็ สามสิบหกปี ตอนนี้เขาห้าสิบสอง ห้าสิบกว่าๆ ก็เหมือนกันกับป้าชัน ก็ไม่รู้ว่าจะได้ออกมาไหมนะครับ เราจะเอาคุณวุฒิออกมายังไง ถ้าไม่ ออกกฎหมายนิรโทษกรรม คิดไม่ออกเลย ไม่มีทางเลือกเลย ไม่ได้อยากทำนะ กลับมาพูดคำนี้กันแหละไอ้ที่ทำอยู่เนี่ย ไม่ได้อยากทำนะฮะแต่มันจำเป็น แล้ววันนี้ มีข้อเสนอหลากหลายจากหลายพรรคการเมืองโดยเฉพาะพรรคการเมืองที่เรารัก คือพรรครวมไทยสร้างชาติ ก็ได้เสนอว่าให้นิรโทษกรรมแต่ไม่รวมหนึ่งหนึ่งสอง นั่นแปลว่าถ้าเราไม่เสนอเรื่องนี้วันนี้การนิรโทษกรรมจะมีจะเกิดขึ้น แต่ไม่รวมมาตราหนึ่งหนึ่งสอง คุณวุฒิไม่ได้ออก สามสิบหกปีกำลังจะมา กัลยาไม่ได้ออกหกปีนราธิวาสอยู่ไปเลย ป้าอัญชันไม่ได้ออกสี่สิบสามปี ไม่รู้อายุไขกับอายุที่ต้องติดคุกอะไรอะไรจะครบกำหนดก่อน ถ้าวันนี้ไม่เสนอเรื่องนี้ว่านิรโทษกรรมต้องรวมหนึ่งหนึ่งสอง อีกไม่กี่เดือนร่างรวมไทยสร้างชาติก็ผ่านได้ พรกฉุกเฉินผมเดินโดนอยู่สิบคดีแม้ดีใจจังเลย รวมไทยสร้างชาติเสนอยกเลิกคดีพรกฉุกเฉินให้แม้ ดีใจจังเลย และจะมาเอาคดีพรกฉุกเฉินผมเป็นตัวประกัน คุณจะเอาไหมพรกฉุกเฉิน หรือคุณถ้าเอาหนึ่งหนึ่งสองด้วยคุณไม่ได้อะไรเลยนะ ไม่มีทางเลือกอะไรก็ต้องบอกว่างั้นไม่เอาก็ได้ มันไม่ได้มีทางอะไรแล้วที่จะเอาคนเหล่านี้ออกมาจากเรือนจำได้ ยกเว้นต้องนิรโทษกรรมทุกข้อหา และรวมหนึ่งหนึ่งสองด้วย ถ้านิรโทษกรรมบางข้อหาวันนี้และไม่รวมหนึ่งหนึ่งสอง คนที่เราเล่าถึงเขาก็อาจจะต้องจบชีวิตในเรือนจำเพราะอายุไขของเขาจะหมดก่อนวันที่ ครบกำหนดการรับโทษตามที่ศาลพิพากษาเอาไว้ และขออภัยที่จะต้องแจ้งว่า เรามีโอกาสนี้โอกาสเดียว ถ้าไม่ทำตอนนี้ไม่ได้แล้ว เพราะอีกไม่กี่เดือนร่างรวมไทยสร้างชาติจะเข้าสู่การพิจารณา ร่างของพรรคเพื่อไทยจะเข้าสู่การพิจารณาร่างนิรโทษกรรมหลายหลายพรรคจะเสนอมาแข่งกันโดยไม่รวมหนึ่งหนึ่งสองแล้วคนเหล่านี้ก็จะติดคุก ไปจนหมดอายุขัยของเขา โอกาสที่จะเอาคนออกจากคุกโดยถูกต้องตามกระบวนการของกฎหมายมีโอกาสนี้โอกาสเดียวคือต้องเสนอเรื่องนี้ตอนนี้ ทุกท่านครับเราได้รายชื่อเกิน หนึ่งหมื่น แล้วคือนาทีนี้คือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ไม่รวมปึกที่อยู่ตรงนู้นที่โต๊ะข้างหลังที่วันนี้คนมาลงชื่อจำนวนมาก ที่กำลังเซ็นชื่อกันให้ได้มากที่สุดแต่ หนึ่งหมื่น กว่ามันไม่พอที่จะให้เขาหันมาได้ยินว่าตอนนี้เรากำลังต้องการ ช่วยปล่อยคนที่อยู่ในเรือนจำออกมา แค่ตัวเลขที่มันวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นทุกวันในเว็บไซต์มันไม่พอที่ทำให้ คนที่เขาห่วงความปลอดภัยในฐานะสสของตัวเองจะกล้าลุกขึ้นมายืนเคียงข้างประชาชนแล้วก็ยกมือโหวตให้ มันต้องใช้พลังอีกมาก ผมไม่รู้จะทำยังไงผมก็มีพลังเท่าที่ผมมี ผมก็จึงประกาศจัดกิจกรรม สิบสี่ วันติดต่อกัน เพื่อหวังว่าคนจะมาร่วมกิจกรรม และแสดงพลัง ออกมาเท่าที่ท่านว่าง ผมไม่รู้จะทำยังไงผมขอให้ท่านช่วยถ่ายรูปท้องฟ้าและโพสต์ใส่แฮชแท็กนิรโทษกรรมประชาชนถ้าท่านอยู่ที่บ้านเพื่อให้ท่านสามารถมีช่องทางแสดงออกออนไลน์ ผมไม่รู้จะทำไงผมหน้ามืดตาบอดแล้วผมบอกทุกคนช่วยกันพูดเรื่องนี้ทุกคนช่วยกันพูดเรื่องนี้ทุกคนช่วยกันพูดเรื่องนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าท่านจะช่วยพูดยังไงคำว่าอะไรและช่องทางไหนแต่ถ้าทำเถอะผมทำคนเดียวไม่ได้ ไอรอลำพังทำไม่ได้ผมณัชนนท์บิ๊กเกียรติชัยเจมส์ คนที่อยู่ตรงนี้แค่นี้ทำไม่ได้เครือข่ายองค์กรยี่สิบสามองค์กรที่ทำนิรโทษกรรมประชาชนวันนี้ทำให้มันสำเร็จเพียงลำพัง กำลังของเราไม่ได้แต่เราขอรับปากแล้วเราก็สัญญา ต่อป้าอัญชัน ต่อกัลยา ต่อวุฒิ ต่อพี่อนนท์ต่อเกต ต่อบุ้ง ว่าเราทำดีที่สุด ในเจ็ดวันข้างหน้า จนวันที่สิบสี่กุมภา ได้เท่าไหร่เท่านั้น แล้วมันไม่ทันแล้ว มันถึงเส้นตาย ได้เท่าไหร่เราจะยื่นเท่านั้น
ตลาดนกฮูกครับ
แล้วเขาฟังไม่ฟัง เราถือว่าเรามาสุดทางแล้ว
ไม่ได้เมา
เพราะฉะนั้น
ฟังคุณเผา
ก็ขอให้ทุกท่าน
ฟังคุณเผา
ยังคงช่วยกันในเจ็ดวันข้างหน้าก่อนถึงวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ขอบคุณครับ